สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดู เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังให้คุณฟังสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังการสปอย ก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับ ผมจ๊ะนะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง หนังมีชื่อเรื่องว่า Gone ออกฉายในปี สองพันหก เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ได้เดินทางไปท่องเที่ยวที่ออสเตรเลียเพื่อไปเจอกับแฟนสาว แต่ว่าพอไปถึงเขากลับขึ้นรถเมล์ไม่ทันก็เลยทำให้เขาตกรถ แต่ว่ายังโชคดีที่มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งมาอาสาจะพาเขาไปส่ง แต่เราจะไว้ใจคนแปลกหน้าที่เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกได้หรือเปล่า แล้วเรื่องราวของพวกเขาจะจบลงยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่อเล็กชายหนุ่มที่เดินทางมายังออสเตรเลียเพื่อมาหาแฟนสาว แต่ว่าเขาดันขึ้นรถเมล์ไม่ทัน ก็เลยทำให้เขาไปช้ากว่ากำหนด ระหว่างที่อเล็กกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่นั้น เทเลอร์ชายหนุ่มที่อยู่ที่เมืองนี้ก็ได้เข้ามาทักทายเขา ทั้งสองคนได้พูดคุยกันนิดหน่อย จนเทเลอร์รู้ว่าอเล็กนั้นตกรถ เขาก็เลยอาสาว่าตัวเองก็จะไปเมืองที่แฟนสาวของอเล็กอยู่พอดี ถ้านายสนใจจะไปด้วยก็ได้นะจากนั้นสองหนุ่มก็ได้ไปดื่มกินกัน พวกเขาเมากันมาก ก่อนจะพากันวิ่งไปทั่วเมืองกับสาวอีกสองคน แล้วเช้าวันต่อมา พออเล็กตื่นขึ้น เขาก็พบว่าตัวเองนอนกอดสาวอยู่คนหนึ่ง เทเลอร์ก็เลยแอบถ่ายภาพเอาไว้ด้วยกล้องโพลารอยด์ก่อนจะชวนอเล็กให้ขึ้นรถแล้วเริ่มออกเดินทางไปด้วยกัน ระหว่างทางทั้งสองหนุ่มก็ได้พูดคุยกัน อเล็กได้บอกกับเทเลอร์ว่า ความจริงแล้วเขาต้องไปที่เมืองนี้ตั้งแต่เมื่อวาน เพราะว่าแฟนสาวของเขาว่ารออยู่ เทเลอร์ก็เลยตกลงที่จะพาเขาไป อเล็กก็รู้สึกเกรงใจมากเขาก็เลยคิดจะช่วยจ่ายค่าน้ำมันให้ แต่เทเลอร์ก็ปฏิเสธที่จะรับเงินนั้น เขาให้เหตุผลว่าเขาก็จะไปที่เมืองนั้นอยู่แล้ว และที่สำคัญเขาก็มีเพื่อนนั่งรถไปด้วย แต่อเล็กก็ยังไม่ยอมนะครับ เพราะเขารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับเทเลอร์ และระหว่างที่อยู่ในรถ อเล็กก็ได้หยิบภาพโพลารอยด์ที่เทเลอร์ถ่ายไว้ขึ้นมาดู เทเลอร์ก็เลยให้เขาเขียนชื่อแล้วก็วันที่เอาไว้บนรูปถ่ายของตัวเอง เพื่อที่เขาจะได้เก็บมันไว้เป็นที่ระลึก จากนั้นทั้งสองคนก็ได้แวะกินข้าวด้วยกัน ก่อนที่อเล็กจะขอตัวไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ทิ้งโทรศัพท์มือถือเอาไว้ ตอนนั้นเองมันก็มีข้อความดังขึ้น เทเลอร์ที่เห็นแบบนั้นก็เลยหยิบโทรศัพท์ของอเล็กขึ้นมาดูก่อนที่เขาจะกลับมาแล้วหลังจากกินข้าวกันเสร็จแล้ว พวกเขาก็ชวนกันไปว่ายน้ำเล่นที่ทะเล พอกลับขึ้นมาที่ฝั่ง เทเลอร์ก็ถามถึงโซฟีคนที่ส่งข้อความมาหาตอนที่อเล็กไปเข้าห้องน้ำว่าเธอเป็นใคร อเล็กก็เลยเล่าให้ฟังว่าโซฟีเป็นแฟนของเขา เธอออกเดินทางล่วงหน้ามาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เพราะว่าตอนนั้นเขายังติดงานอยู่ก็เลยมาพร้อมกันไม่ได้ จากนั้นทั้งสองคนก็ออกเดินทางกันต่อเพื่อไปหาโซฟี และพอไปถึงโซฟีก็ดีใจมากที่ได้เจอกับแฟนหนุ่ม หลังจากที่แนะนำตัวกันเรียบร้อยแล้ว เทเลอร์ก็ได้พาพวกเขาไปเที่ยวที่ทะเลต่อ แล้วก็ยังแนะนำอีกว่ายังมีที่เที่ยวใกล้ๆเมืองนี้อีกหลายแห่ง และเขาก็เต็มใจที่จะพาทั้งสองคนไปเที่ยวที่นั่นด้วย นั่นก็เลยทำให้ในวันรุ่งขึ้น อเล็กและโซฟีตัดสินใจที่จะร่วมเดินทางไปกับเทเลอร์ ก่อนออกเดินทาง เทเลอร์ก็ได้หยิบภาพที่เขาแอบถ่ายอเล็กนอนกอดสาวคนหนึ่งให้เขาดู ก่อนจะเดินออกมาไปทิ้งถังขยะ เพื่อไม่ให้อเล็กมีปัญหากับโซฟีจากนั้นเทเลอร์ก็ได้ขอถ่ายรูปอเล็กและโซฟีไว้เป็นที่ระลึกก่อนออกเดินทาง พอขับรถไปได้สักพัก เทเลอร์ก็ได้ขอให้อเล็กแวะที่ร้านขายของหน่อย ก่อนจะชวนโซฟีลงไปหาซื้อของกินด้วยกัน แล้วอเล็กก็ได้หยิบรูปถ่ายที่เทเลอร์ถ่ายพวกนักท่องเที่ยวจากลิ้นชักหน้ารถขึ้นมาดู ในตอนนั้นเองเขาก็หันไปเห็นว่าเทเลอร์กำลังจ้องมองก้นของโซฟีอยู่แล้วตกดึกคืนนั้นโซฟีและอเล็กก็แอบมีอะไรกันในเต็นท์เทเลอร์ที่เห็นแบบนั้นเขาก็ไม่พอใจ เขาขับรถออกไปกลางดึก ท่ามกลางพายุฝนด้วยความโมโห และพอเช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่โซฟีกำลังนั่งเขียนอะไรอยู่ในสมุด เทเลอร์ก็ได้เข้ามาขอโทษเธอสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน โซฟีก็บอกว่าพวกเขาเองต่างหากที่ต้องขอโทษเทเลอร์ ต่างคนต่างขอโทษกันไปมาอยู่สักพัก พออเล็กออกมาจากเต็นท์แล้วเห็นว่าพวกเขากำลังคุยกันอยู่ ก็เลยส่งเสียงทักทายเทเลอร์ออกไป เทเลอร์ก็เลยรีบเดินมาขอโทษเขา อเล็กเองก็ขอโทษเทเลอร์ด้วยเช่นกัน และจากเรื่องที่เกิดขึ้น มันก็เลยทำให้โซฟีกับอเล็กอ่ะเริ่มรู้สึกไม่โอเคกับเทเลอร์ขึ้นมาบ้างแล้ว ทั้งสองคนตัดสินใจว่าจะอยู่เที่ยวกับเทเลอร์อีกแค่หนึ่งวัน หลังจากนั้นก็จะแยกย้ายกันไป แล้วตกดึกคืนนั้น พวกเขาทั้งสามคนก็ไปนั่งดื่มด้วยกัน จนอเล็กอ่ะได้มีปากเสียงกับโซฟี และในตอนนั้นเองที่อเล็กก็ได้ยินผู้หญิงคนหนึ่งเรียกเทเลอร์ว่าเจมมี่ เธอบอกว่าเขาอ่ะเป็นไอ้สารเลว แต่ก็ไม่มีใครสนใจฟังเธอเท่าไหร่นัก เพราะคิดว่าผู้หญิงคนนี้ก็คงจะเมาเหมือนกัน แล้วเช้าวันรุ่งขึ้น พออเล็กตื่นขึ้นมา ก็เห็นว่าโซฟีกับเทเลอร์เพิ่งกลับจากว่ายน้ำมาด้วยกัน โซฟีเล่าให้อเล็กฟังว่าชื่อจริงของเทเลอร์ก็คือเจมมี่ โซฟีก็ถามอเล็กว่าถ้าถึงเมืองถัดไปเราจะไปต่อกันสองคนดีไหม ฝ่ายอเล็กนั้นก็เห็นด้วยทันที เพราะตอนนี้เขาเริ่มไม่ชอบเทเลอร์แล้วที่เข้ามาตีสนิทกับแฟนสาวของเขา ระหว่างที่ขับรถไปเรื่อยๆ เทเลอร์ก็สลับให้อเล็กมาขับแทนบ้าง ตอนนั้นเองเทเลอร์ก็ได้หยิบรูปถ่ายที่อเล็กนอนกอดสาวขึ้นมาให้เขาดู ทำให้อเล็กหัวเสียแล้วก็เสียหลักจนขับรถไปชนเข้ากับจิงโจ้แถวๆนั้น อเล็กเริ่มรู้สึกว่าเทเลอร์ไม่น่าไว้ใจอีกต่อไปแล้ว เขาพยายามบอกโซฟี แต่โซฟีก็ไม่เชื่อ นั่นก็เลยทำให้ทั้งสองคนเริ่มทะเลาะกันอีกครั้ง ตกดึกคืนนั้น อเล็กมีไข้สูง โซฟีก็เลยเอายาของเทเลอร์มาให้เขากินเพื่อลดไข้ แต่พอเช้าวันต่อมา อเล็กก็มีท่าทางแปลกไป เขาเริ่มคิดว่าเทเลอร์วางยาเขา เขาพยายามหารูปถ่ายและจะรีบแยกทางกับเทเลอร์ให้เร็วที่สุด แต่เป็นเพราะตัวเขาเองอาการยังไม่ดีขึ้นเลย ไข้ก็ยังไม่ทุเลา พวกเขาก็เลยต้องนอนพักต่อกันอีกคืนหนึ่ง แล้วเช้าวันต่อมาอาการของอเล็กก็เริ่มดีขึ้น เขาบอกว่าพวกเราอ่ะควรจะออกเดินทางกันต่อได้แล้ว ระหว่างทางเทเลอร์ก็พูดถึงเรื่องรูปภาพใบนั้นขึ้นมาอีก ทำให้อเล็กโกรธมากก็เลยลงจากรถไป เทเลอร์ก็ตามอเล็กไป แล้วก็ถูกเขาเตะต่อยอย่างแรงจนโซฟีต้องลงมาจากรถมาห้ามพวกเขาเอาไว้ สุดท้ายอเล็กก็เลยต้องเล่าเรื่องที่เขาถูกเทเลอร์แอบถ่ายภาพตอนที่นอนกอดกับสาวให้โซฟีฟัง พอเธอรู้เรื่องเข้าเธอก็โกรธอเล็กมาก ก่อนจะรีบเดินขึ้นรถไป แล้วคืนนั้นพวกเขาทั้งสามคนก็จอดแวะพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง อเล็กพยายามบอกให้โซฟีรู้ว่าเทเลอร์นั้นไว้ใจไม่ได้ แต่เธอกลับไม่เชื่อเขาเลย เธอเลือกที่จะไปบอกกับเทเลอร์ว่าวันพรุ่งนี้พวกเธอจะแยกทางกับเขาแล้ว เพราะเธออยากจะแก้ปัญหาระหว่างเธอกับอเล็ก และพอตกดึกคืนนั้น เทเลอร์ก็ได้เอาตั๋วรถเมล์มาให้กับอเล็กโดยบอกว่าโซฟีเป็นคนฝากตั๋วอันนี้มาให้เขาแล้วภาพก็ตัดไปตอนที่โซฟีกลับมาจากเดินเล่นแล้วเดินไปหาอเล็กไม่เจอ ตอนนั้นเองก็มีข้อความส่งมาจากอเล็กบอกว่าฉันกำลังจะจากไป โซฟีก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกับเทเลอร์ เธอโทรไปหาอเล็กยังไงก็โทรไม่ติด เธอขอร้องให้เทเลอร์ช่วยขับรถออกไปตามหาแฟนหนุ่ม แต่เทเลอร์กลับบอกว่าให้รออยู่ที่โรงแรมจะดีกว่า เผื่อตอนที่อเล็กกลับมาจะได้เจอกัน โซฟีคิดไปคิดมาก็เลยตอบตกลงว่าเอาอย่างนั้นก็ได้ พอตกดึกก็มีสายจากอเล็กโทรเข้ามา แต่โซฟีกลับไม่ได้ยินเสียงพูดของเขาเลย แล้วสายก็ได้ถูกตัดไป โซฟีก็เลยเข้าใจว่าเธอถูกทิ้งแล้ว เธอคิดจะกลับบ้านก็เลยขอร้องให้เทเลอร์ช่วยไปส่งหน่อย และพอออกเดินทางไปได้สักพัก เทเลอร์กับโซฟีก็ได้จอดแวะพักค้างคืนระหว่างทาง โซฟีเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมาก เทเลอร์ก็เลยช่วยปลอบใจเธอ แล้วทั้งสองคนก็เริ่มจูบและกอดกันตกดึกคืนนั้น ขณะที่เทเลอร์หลับไปแล้ว แต่โซฟีเธอไม่สามารถข่มตานอนได้ เธอก็เลยส่งข้อความไปหาอเล็กอีกครั้ง เพื่อหวังว่าพวกเขาจะได้พูดคุยกันให้รู้เรื่อง แต่เมื่อเธอกดส่งข้อความไป แสงไฟจากโทรศัพท์ที่อยู่ในกระเป๋าของเทเลอร์ก็สว่างขึ้น เมื่อเธอหยิบขึ้นมาดูก็พบว่ามันเป็นโทรศัพท์ของอเล็ก โซฟีเริ่มทบทวนว่ามือถือของอเล็กมาอยู่กับเทเลอร์ได้ยังไง หรือว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นแผนการของเทเลอร์ เธอเริ่มนึกถึงคำพูดของอเล็กที่เคยบอกว่าเทเลอร์นั้นไว้ใจไม่ได้ขึ้นมาแล้ว เธอคิดว่าถ้าอยู่กับเทเลอร์ต่อไปคงไม่ปลอดภัยแน่ๆ เธอก็เลยคิดจะขับรถหนีไป แต่ว่าก็หากุญแจไม่เจอ เธอก็เลยทำได้แค่กลับไปหาเทเลอร์ แล้วก็ทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วเช้าวันต่อมา โซฟีพยายามจะหนีไปจากเทเลอร์โดยโกหกว่าเพื่อนคนหนึ่งได้ส่งข้อความมาหา แต่เทเลอร์นั้นรู้ทันนะครับ โซฟีก็เลยรีบวิ่งหนีไป เธอรู้แล้วว่าเทเลอร์ต้องทำอะไรบางอย่างกับอเล็กแน่ๆ เธอก็เลยรีบวิ่งขึ้นรถเพื่อจะขับหนีไป แล้วในจังหวะที่เธอกำลังออกรถด้วยความเร่งรีบ พวกสิ่งของที่อยู่ด้านหลังรถก็ได้หล่นออกมา ทำให้เธอเห็นศพของอเล็กที่ถูกซ่อนเอาไว้ มันก็หล่นลงมาด้วยโซฟีตกใจมากรีบขับรถออกไป แต่เทเลอร์ก็กระโดดขึ้นมาที่หลังรถทัน ทั้งสองคนพยายามยื้อกันไปมาอยู่สักพัก จนเทเลอร์นั้นพลาดท่า โซฟีก็ไม่รอช้าเธอเหยียบคันเร่งสุดแรง จนเทเลอร์กลิ้งตกรถไปจนเสียชีวิต หลังจากนั้นโซฟีก็ได้ขับรถจากไป แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ หนังเรื่องนี้พยายามสื่อถึงการที่เราไม่ควรจะไว้ใจคนแปลกหน้า เพราะเราไม่รู้จริงๆว่าเขาคิดอะไรกับเราอยู่ ยิ่งคนที่เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกด้วย นี่โชคดีนะครับที่โซฟีรอดมาได้ แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดสาม คะแนน และก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมก็อยากขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่ได้สมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องไว้ ผมได้ทำลิงก์เอาไว้นะครับ ให้เพื่อนที่เป็นสมาชิกสามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอ ก่อนที่ผมจะทำการเผยแพร่ได้นะครับ และช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนักนะครับ ขอให้เพื่อนๆดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ